วันนี้กินหลากหลายยังเลยอาหารเต็มโต๊ะอีกแล้ว โอ้
ขายกาแฟได้มาสี่ห้าแสน
โอ้โห
ที่ไปเที่ยว
โอ้วันนี้เจอลุงหลากหลายอีกแล้ว วันนี้กินหลากหลายยังเลยอาหารเต็มโต๊ะอีกแล้ว โอ้โหมีอะไรบ้างล่ะเนี่ย โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลย นี่ครับ
มาอีกแล้วลูกหลากหลาย
ลุงหลากหลายกินอาหารเต็มโต๊ะ
ลุงหลากหลายกินอะไรวันนี้ครับ
พี่ไก่ดูโต๊ะไม่มีที่วางเลยนะ
โอ้โห กินเต็มโต๊ะเลยวันนี้ตาย กินเคยที่เจ็ดเม็ดลูก
เออใน
ตายตายตายไปตรงตาย
ดูนมนมนมจีนมีอะไรบ้างพี่ไก่นะมันหลากหลายมีทั้งตีน โอ้มีเลือด
ยิงเลือด
มีวันนี้มีไข่ด้วยนะนี่พิเศษนะเนี่ย โอ้ ดูลุงหลากหลายตอนนี้กางเกงก็ขาดแล้วนะครับตอนนี้แฟน เอฟ ซี นะครับ เอามาให้ลุงหลากหลายนะครับลุงหลากหลายชอบรีวายนะใครอยากมอบให้นะ
สายสามหกสาม
ใช้สามสิบหกลุงหลากหลายตอนนี้อาการหนัก อาหารเต็มโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่มีที่วาง
ไก่ไม่ต้องมาจ่ายแล้วผมไปไปไหนกับผมไม่ไปแล้ว
วันนั้น แปดโมงหรือเก้าโมงว่าไปบ้านพี่ไข่ เรียกไม่มีใครหูอื้อเลยนอกจากเรียก
ไปเอาไว้โน่นกิ
ไปเอาบอระเพ็ด
อ๋อ
เงียบมิดมันนอนหรือมันอะไรกันวะเรียกไม่มีใคร
นอน นอนนอน บางทีผมดู
เก้าโมงกว่า
บางทีผมดูแท็กซี่นอนนอนแท็กซี่แล้วก็บางทีชั้นสองก็ไม่ไม่มีคน
เออ ไม่มีคนอยู่
ก็เด็กเจนไปเรียน
แต่เงียบ
แต่พวกนี้พวกนี้มันจะอยู่ชั้นสามมันอยู่ด้านหลัง เจมไปทำงาน ไม่ได้ยินหรอกผมกดกดบางทีก็ไม่ได้ยิน
ลุงหลากหลายอาหารเต็มโต๊ะ
สอง ดังนิ่งนอง
โอ้โหลุงหลากหลาย เอฟ ซี นะครับลุงหลากหลายตอนนี้อาการหนัก เพราะว่าไป ตัดหญ้า
ไป ไปบ้านไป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 เอาไปขายกาแฟได้มาสี่ห้าแสน
โอ้โหมาตรฐานนะครับลุงหลากหลายตอนนี้
ห้าแสนปีบนะครับ
ไม่ใช่กิกกี้นะครับตอนนี้
เยี่ยวด้วยอ่ะ
<laughs> ลุงหลากหลายตอนนี้สายฮานะครับ
เออ ไปดีกว่า
ลุง ลุงหลากหลายไม่
ออกไปกวาดร้านก่อนเมียไม่รู้
ไม่ยกระดับแล้วตอนนี้ ธรรมดาต้องยกระดับนะลุงหลากหลาย